จากนโยบายสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เน้นย้ำให้มีการขับเคลื่อนการดำเนินงานเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้สหกรณ์อย่างยั่งยืนโดยมุ่งพัฒนาสหกรณ์ให้เป็นองค์กรสมรรถนะสูงโดยเทคโนโลยีนวัตกรรมเพื่อการดำเนินธุรกิจอันเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากสร้างความเข้มแข็งในระบบสหกรณ์โดยมอบนโยบายให้กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ดำเนินการเชิงรุกในการตรวจสอบบัญชีและพัฒนาศักยภาพด้านการเงินการบัญชีเพื่อสร้างความเข้มแข็งแก่สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรพร้อมทั้งเร่งผลักดันการนำเครื่องมือด้านเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในกระบวนการบริหารจัดการสหกรณ์และให้สมาชิกสามารถตรวจสอบข้อมูลการทำธุรกรรมของตนเองและข้อมูลการดำเนินงานของสหกรณ์ได้อย่างโปร่งใสเพื่อสนองนโยบายดังกล่าวเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2567 ที่ผ่านมากรมตรวจบัญชีสหกรณ์ได้เปิดตัวนวัตกรรม SmartMonitor สำหรับผู้ตรวจสอบกิจการสหกรณ์เพื่อยกระดับระบบการตรวจสอบกิจการสร้างความเข้มแข็งโปร่งใสให้แก่สถาบันสหกรณ์ณโรงแรมซันทาราเวลเนสรีสอร์ทอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราสำหรับนวัตกรรม SmartMonitor ที่เปิดตัวในครั้งนี้เป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่กรมตรวจบัญชีสหกรณ์พัฒนาขึ้นสำหรับผู้ตรวจสอบกิจการสหกรณ์ใช้ตรวจสอบการดำเนินธุรกรรมของสหกรณ์มีข้อมูลสนับสนุนการตัดสินใจในการวางแผนการตรวจสอบกิจการโดยสามารถติดตามการดำเนินการของสหกรณ์ได้วันต่อวันช่วยในการวิเคราะห์ตรวจสอบแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีซึ่งผู้ตรวจสอบกิจการสามารถเฝ้าระวังให้คำแนะนำแนวทางการป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นกับสหกรณ์ได้และสร้างระบบการควบคุมภายในที่ดีป้องกันและป้องปรามการทุจริตและช่วยดูแลรักษาผลประโยชน์ของสมาชิกสหกรณ์ทั่วประเทศกว่า 11 ล้านคนได้นางสาวอัญมณีธีรสุตอธิบดีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์กล่าวว่ากรมตรวจบัญชีสหกรณ์ในฐานะหน่วยงานที่รับผิดชอบดูแลการตรวจสอบบัญชีของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรได้มีการพัฒนานวัตกรรมเพื่อสร้างความเข้มแข็งด้านการบัญชียกระดับการบริหารจัดการข้อมูลด้วยนวัตกรรมมาอย่างต่อเนื่องเพื่อเสริมสร้างให้สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรสามารถบริหารงานได้อย่างโปร่งใสและมีประสิทธิภาพ
กรมตรวจบัญชีสหกรณ์เราก็พัฒนานวัตกรรม ไม่ว่าจะเป็น Smart Member Smart Manage แล้วก็ Smart Monitor ซึ่งจะครบองค์ประกอบในกระบวนการสหกรณ์ที่นำมาใช้ในส่วนของคณะกรรมการสมาชิก และในวันนี้ก็เป็นการเปิดตัว Smart Monitor ซึ่งผู้ตรวจสอบกิจการสามารถมีเครื่องมือ มีกลไกในการที่จะกำกับดูแลและติดตามการดำเนินงานของสหกรณ์เป็นการเฝ้าระวังและตรวจสอบการทำงานของสหกรณ์เป็นระยะระยะ เพราะฉะนั้นการกำกับดูแลในส่วนของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนว่าจะสร้างความเข้มแข็งให้กับสหกรณ์อย่างไร
กรมตรวจบัญชีสหกรณ์มีความมุ่งมั่นในการยกระดับงานสอบบัญชี โดยพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีด้านการบัญชี และการสอบบัญชีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร เพื่อก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงในทุกมิติ และปกป้องผลประโยชน์ของสมาชิก เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในระบบสหกรณ์ไทย และมุ่งไปสู่ความมั่นคง เข้มแข็งและยั่งยืน